สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำสมุนไพรที่ดังที่สุด ณ ตอนนี้ น้ำกระชาย มะนาว น้ำผึ้ง ส่วนผสมมีดังนี้ หนึ่ง กระชาย สอง น้ำเปล่า สาม น้ำผึ้ง สี่ มะนาว ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เด็ดกระชาย ใส่กระชอนได้ง่ายต่อการล้าง สอง นำกระชายที่ได้ไปล้างน้ำเปล่า สาม หั่นกระชายเป็นชิ้นเล็กๆ กระชายที่หั่นเสร็จแล้ว สี่ นำกระชายใส่เครื่องปั่น ห้า ใส่น้ำเปล่าตามลงไป ปิดฝา หก ปั่นจนละเอียด เจ็ด เทน้ำที่ได้ใส่กระชอน ใช้ช้อนกดให้น้ำกระชายออกมา จนเหลือแต่กากกระชาย ตักฟองอากาศออก แปด หั่นมะนาว นำไปบีบใส่แก้วไว้ เก้า ใส่น้ำผึ้งผสมกับน้ำมะนาว คนให้เข้ากัน 10 นำน้ำกระชายที่ได้ผสมลงไป คนให้เข้ากัน นำใส่แก้วที่จะดื่ม ตกแต่งด้วยมะนาว น่ากิน น่าดื่มไหมครับ